กูย่างเข้าบ้าน กูย่างเข้าบ้าน กูได้ยินไว้ยังว่ามันแพ้ได้ดิมันแพ้ได้ดิ เล่นเกมเนาะกูว่าอยู่ว่าเสียงอีหยังวะ มันสิแพ้ได้ดิมันสิแพ้ได้ดิ เฮ็ดได้แค่หันปืนซ้ายขวาซ้ายขวา กูมาทายมึงดอก โอ้
Sorry sorry sorry
เศร้าทายเด้อกูมาทายเด้อเดี๋ยวมึงเอาคือเก่า
เอากันเอาร่วมกันเนาะ กันร่วมได้เนาะ
เอาต่อคลิปต่อป่ะ
เออรวมเลย
โอ้ คลิปแม่มึงก็เอาของกูไปบักฮาดิ
อืม
แบง
ลูกเขาสวยมาหาพ่อมาสวยมานี่มาเร็วเร็วเร็วเอิดไงก็ยังมีลูกกูมา
เฮ้ยเอ็นสวยบ่ ยังตอกแตกตอกแตกตอกแตกสวยคิดฮอดคือหยังนี่นะแบง ไปใส่มานี่
แน่นดีแต่ว่า
ไปใส่มา มึงไปใส่มาบอกกูเดี๋ยวนี้
ไปหาผัวเก่ายง มาสักมามาเหนียวมา
โอ้ยแบงไปใส่มาแบงไปใส่มา
ข้าวเหนียวมาเร็วลูกมาเร็ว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 มาเร็ว
มึงเอิ้น มึงเอิ้นข้าวเหนียวมึงฟันไปติอย่าบอกเด้อว่าไม่อีหลี
ข้าวเหนียวมาเร็วมา
เขาแสบมันคิดถึงโอ้ย
ข้าวเหนียวมามามา
มากก็ได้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 
มาทุกตัวเนาะ
โอ้ยข้าวเหนียวเป็นขี้เหี้ยนเด้ ข้าวเหนียวเป็นขี้เหี้ยน มึงเป็นไผวะ
อู้ดูมันอ้อนสิ
จับบนเองเลย มีตัวคนจ่ายเงินมันเนาะ
ดูมันอ้อนดูมันอ้อนดูมันอ้อน
หนูเป็นขี้เหี้ยนนะนี่แบงเบิ่งหางหนูบ่เหลือคนแล้ว อ่อนพ่อเป็นพิธีนะไปแล้วเด้อ
เจ้ามาหาพ่อหน่อยเร็ว
เด้อ
หาพ่อหน่อยเร็วลูกมา
แบ่ง
ลูกมา
อุ้ย มึงคือเอิ้นไปทุกตัวเอา
ลูกกูเนาะ
เอากูเอิ้นเขาเจ้ามาหาเก่งหน่อยเร็วเขาเจ้าหาเก่งหน่อยเร็วเขาเจ้าหาเก่งหน่อยเร็ว
เจ้านั่งลง เจ้าฟังพ่อเจ้านั่งลงพระเจ้านั่งลง ครับ เออมา รักกัน
เอี่ย
ข้างไหน ข้างหนึ่ง
โอ้ยสวยที่เป็นตัวยิจฉารักสวยแน่
เอี่ย
คือเก่าเลย มันหล่อเหมือนพ่อมันเลย
พ่อถอแบงกูขี้เดียดมึง
หอมอีหลีมันหอม
บ่หอมจังเลยของจะไปอาบน้ำมา
เสียงหนูเป็นไรลูก
เสียงเป็นหวัดฝนตกดู
พอแล้ว พอแล้วเอาจูบไหมจูบไหมจูบไหมอ่ะเทีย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 สุดท้ายเทียสุดท้ายอ่ะเทียสุดท้ายโมเมนต์เทียสุดท้ายข้างสุดท้ายจูบมันนี่ไอ้จูบ
เขาสวยน้ำแน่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 
พอแล้วพอแล้ว
อีก7 วิอีก7 วิขอจะอีก7 วิ โอเคโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเด้อ